สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Fortuner ติดตั้งแร็คหลังคาจากค่าย แครี่บอย นะฮะ อันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ เป็นรุ่น ห้าห้าศูนย์ เอ็น นะครับ เป็นรุ่นราวโค้งนั้นตัวนี้ ก็เวลาวิ่งแล้วก็จะไม่ค่อยดังนะครับ ตัวนี้ คันนี้ประหยัดตรงที่ว่าไม่ต้องซื้อขาจับนะครับเขามีคานอยู่แล้ว ก็ซื้อเฉพาะถาดหลังคาเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ แครี่บอย นะครับ เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย โลกันเลยทีเดียวตัวนี้นะครับ ด้านข้างครับ แครี่บอย นะครับ นี่ฮะ ราวโค้งจะ curve แบบนี้ฮะ curve และ slope ลงไปนะฮะ รูสองรูนี้สามารถที่จะให้อากาศลอดได้นะครับ ตามหลักการพลศาสตร์หรือระบบ aerodynamic นั่นเองนะฮะ ติดตั้งแล้วออกประมาณนี้ฮะ สำหรับใครที่ใช้ Toyota Fortuner นะฮะ โฉมนี้สนใจที่จะติดตั้งนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ในช่องทาง YouTube Studio รวมถึง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ